มองไปทางซ้ายแล้วก็ตีมองไปทางขวาแล้วก็ติด มองไป
บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮาโต้รุ่ง ตอน ฟุตบอลนัดหยุดโลก
เอาละครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่ในการแถลงข่าวฟุตบอลนัดสำคัญของประวัติศาสตร์ของไทยเราที่พี่น้องชาวไทยรอคอยนะครับผมเอกราชเก่งบางทางนะครับบางทางก็ไม่ค่อยรู้นะฮะ เอาละครับในวันนี้ครับ บอกได้เลยว่าเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะฮะ และท่านแรกครับเสียงปรบมือให้กับ พี่โก้ครับผม หัวหน้าผู้ฝึกสอนครับ แหมวันนี้ขอบคุณพี่โก้ด้วยนะฮะที่อุตส่าห์ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวนะฮะ เอานะครับและ ท่านต่อไปนะฮะนี่คือนักฟุตบอลขวัญใจสาวไทยเห็นกิ๊กกราดลูกครึ่งนะฮะ คุณชาลิวขนอุย นี่ต่อไปครับทางฝั่ง ประเทศญี่ปุ่นครับ โดยการนำมาของเฮดโค้ชครับมิสเตอร์ลอเลีย และ อีกท่านหนึ่งครับซุปเปอร์สตาร์ของทีมครับผมไม่เอ่ยชื่อก็คงจะไม่ได้นะครับมิสเตอร์โคโดโม นะ อีกท่านหนึ่งครับบอกได้เลยว่าท่านผู้นี้ครับ ให้เกียรติกับการแถลงข่าวฟุตบอลในวันนี้ครับ นี่คือนายกสมาคมคุณสมยศครับผม เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ถามเลยในการแข่งขันนัดนี้นะฮะเชิญโค้ช โกโก้ครับเชิญครับ การแข่งขันนี้เป็นยังไงฮะเตรียมตัวยังไงครับ
เราจะใช้ในระบบ 3 5 2 ครับ
3-5-2 เล่นไปแล้วยังไม่ได้ผลแล้วฮะ
อ๋อ ทีนี้เราก็จะใช้ระบบ 4 4 2 500 คูณ 500 ครับ
ถ้าเปิดมาแล้ว 4-4-2 ไม่ออกแล้วฮะ
เราก็ควรจะไปเล่น 5 3 เอี่ยวฮะ
5-3 เอี่ยวแต่ถ้าเปิดมาแล้วเงินหายแล้วฮะ
ครับผม เงินหาย อันนี้ต้องโทษพวกยักษ์ฮะ คุณถามผมถึงเรื่องอะไร
แล้วการเตรียมตัวเราเตรียมตัวยังไงฮะการเตรียมตัว
เตรียมตัวก็สิ่งสำคัญเราจะให้นักกีฬาเราเนี่ยพักผ่อนให้พอและที่สำคัญนะฮะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฮะไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์บุหรี่และยาเสพติดเราจะไม่ให้นักเตะเราไปข้องแวะหรือไปรู้จักกับพวกนี้โดยเด็ดขาด
เราจะไม่ให้ยุ่งเราจะตรวจตาดูหมดเลย
ครับผมเพราะมันสำคัญมากเขาบอกว่ายาเสพติดนี่พิษร้ายทำลายชาติ
ก็รู้นี่ฮะ
ก็ใช่ครับ ใครจะเป็นกำลังให้ชาติถ้าเยาวชนของชาติตกเป็นทาสยาเสพติด ผมพยายามซื้อนะ
พยายามซื้อ
ซื้อมาแล้วก็ทำลาย
อันนี้เวลาไปซื้อนี่ไปซื้อเองหรือว่าให้เพื่อนไปชนให้อีกทีฮะ
บางทีผมไม่รู้จักผมก็ให้เพื่อนไปซื้อให้ แต่บางทีก็ไม่สมหวัง
ทำไมอ่ะ
ก็โดนเพื่อนเชิดเงินหนีไป คือเขาไม่รักบ้านเมืองเหมือนผมอะครับ
พอหมดปั๊บ
ผมก็ไปหาซื้อใหม่ เอามาทำลายอีก
โอ้
ให้หมดไปจากบ้านเราเมืองเราให้จนได้ครับผม
นะฮะนี่ก็คือความคิดดีๆนะฮะต่อไปนะฮะเรามาถามถึง การดูแล นักฟุตบอลคุณชาลิวขนอุย การดูแลตัวเองคุณดูแลยังไงครับโดบยังไงทำยังไงครับ
มองไป สายสอบไป
ล่ามครับล่ามช่วยบอกญี่ปุ่นให้ stop แป๊บนึงครับ stop
ได้ค่ะ เอโต
อ๋อโอเคโอเค thank you thank you very much คุณชาลิวครับในการดูแลในการโดบดูแลตัวเองคุณทำยังไงฮะ
ฮีซิเลฮีเลโต
ของเขาฮะ
ในญี่ปุ่น
ของเขาฮะ เอาของเองครับ
คุณรู้จักกับกล้วยน้ำว้าไหมครับ
กล้วยน้ำว้ารู้จักฮะเอากินทั้งหวีแล้วกินลูกเดียวฮะ
ลูกเดียวครับผม
แล้วที่เหลือล่ะฮะ
หักครึ่งมานะครับ
เอาแล้วหวีที่เหลือล่ะฮะ
หวีที่เหลือ
ครับผม
โยนทิ้งไปครับ
เอาทิ้งหมดเลยเอามาลูกเดียว
ใช่ลูกเดียวพอครับ
พอได้มาปั๊บ
ได้มาเสร็จปั๊บนะครับผมปอกเปลือกออกมานะครับแล้วก็บิเป็นสองท่อนครับผม
ท่อนแรก
ท่อนแรกโยนทิ้งไปครับ
ท่อนแรกทิ้งไป
ครับผม
ได้ท่อนหนึ่ง
อีกท่อนหนึ่งก็โยนทิ้งไปครับ
เอาแล้วคุณกินอะไรฮะ
เราจะกินเปลือกกล้วยไข่กำแพงเพชรครับ
ก็นี่ก็มา
ก็คือกินเปลือก ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกับ นักเตะญี่ปุ่นกันบ้างนะครับผมและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะฮะ ล่ามที่เดินทางมา แปลให้เราได้ฟังนะฮะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณปิโตจังครับ สวัสดีครับคุณปิโตจังครับ
สวัสดีครับปิโตจังค่ะ
วันนี้โตเต็มที่นะฮะ
โตเต็มที่แล้วค่ะ
เต็มที่แล้วค่ะ คุณปิโตจังครับ อยากจะให้ถามนะฮะนักฟุตบอลว่าเขาเดินทางมาเมืองไทยเมื่อไหร่และมายังไงครับ
ได้ค่ะ ไทย เอนอซื้อจีปูนปูนซึมซึม ไทย ซื้อ ซึมซึมซึม
这我那个那真的啊，我那个我叫你给我看那个东西啊那个
帅哥，
他那个多，肯定我得吃那个汤，肯定我把这样。
你怎么知道的？
这个嘛。
เอ้า
ไม่ดัง
ไม่
แค่นี้ ผัดดับติดไม่ก้น แค่ เอา ไม่น่าใช่ที่ไม้แล้วนะน่าเป็นที่มึงมากกว่า
แค่นี้น้องการในคนจัวการในการวัดที่โตไม่รู้การในการถ่าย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 แล้วจริงๆเนาะมันคือแค่นี้ว่าแค่นั้นว่าจริงๆที่โน้เส้นคือว่าที่เข้ามา อันนี้ก็เลยเนี่ย
ครับผม
นี่เนาะ
ครับน้องมา เพราะว่า น้องน้อง
คุณนะครับแค่นั้นผมคุณว่า
ไม่ได้
ในงานเนี่ยก่อน ต้องมาที่งานต้องมาที่น้องครับนะคุณนี่คนเนี่ยก็ตัวเนี่ยตัวเฮ้ยที่ก็เฮ้ยนี่คนหนึ่งนะคุณหนึ่งว่า
เขาว่าไงครับ
ว่าไงคุณแป้ง
คือเขาบอกว่าเขามาเมืองไทยที่สุวรรณภูมิ ขึ้นเครื่องบินมาลงมาเสร็จก็เลยต่อรถไฟรถไฟเสร็จก็ไปต่อมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปถึงโรงแรมแล้วก็
พอถึงโรงแรมผมสงสัยที่เขา อย่างนี้แล้วก็อะไรอะไรนี่คืออะไรฮะ
อ๋อที่โกนหนวดที่โกนหนวดรูปร่างเป็นแบบนี้
แล้วมีอะไร อะไร
เหมือนตัวจี
อ๋อมันต้องใส่ฐานเข้าไปใส่ฐานเข้าไปใส่เข้าไปแล้วก็บิดบิดงี้
คุณแป้งเคยใช้ไหมฮะ
ก็ ไม่เคยเห็นในของญี่ปุ่นนะคะ เคยฮะ
ขึ้นนครเกี่ยวกับเหมือนกันแหละ
ลองถามที่ว่าเขาเห็นของใครใช้ฮะลองถามที่
อาโน ยี่นี่โอตติเตะน่ะน่ะอ่ะ
คุณ
ปิ๊กตัวจังครับลองถามซิว่าเขามาเมืองไทยเนี่ยเขาชอบผู้หญิงไทยไหมฮะ
あのไทยอานาโนนี่อิไตอิเตะ
อะไร
อิคุอิคุอิไตอิไตไอไดสกิเดสกะ
โอ้ขึ้นเหรอตัวนี้จะได้เด็ก
ใส่ขึ้น
ตัวนี้จุดจ้วงกันเนี่ย
เออ对
น้อยจังเลยน้อยน้อยน้อยจังเลย
น้อยจริง นับวันยิ่งไปอยากเขาพูดขึ้นเยอะ
คุณนี่ส่วนเนี่ยกันเนี่ยวันเนาะคนนี้นะฉันนั่นว่าฉันนะฉันเนาะคือในการคันว่าคนนี้ Lady Thailand คือในว่าแต่2000 no no 2000 no คือว่าฉันคันนี้2 2 2,500 2,500 2,500คือในว่าฉันกันเนาะคือฉันเนาะคันเนาะใช่นะ4,000คือเนาะคนที่เนาะแค่นั้นคิดก็ทูอาออก hotel คือโซ่เนี่ยว้าว
คุณปีเตอร์จาครับ เขาว่าไงครับ
ผู้หญิงไทยสวยมากค่ะ
สวยมาก
มีน้ำใจมาก
แล้วอะไรที่ผมเห็น2000 2,500 4,000อะไร
เวลาจะพาไปกินข้าวจ่าย 2,000 ไม่เอา จ่าย 2,500 ก็ไม่เอาจ่าย 4,000 ก็ไม่เอา
ราคาสูงไป
เป็นคนมีน้ำใจ ไม่ชอบเอาตังค์แล้วก็ชอบเบ้า
ที่นอนถึงนกคนเนี่ยโอ้นี่พูดนี่กันนะคนนี้จ้าหรือกินโอ้นี่ แค่นี้ก็นะที่ตรงก็ว้าว
เขาว่าไงฮะ
ผู้หญิงไทยชอบไปที่ สนามหลวงค่ะชอบไปเล่นว่าว
อ๋อแล้วปกติเขาชักเองหรือให้ผู้หญิงชักให้ครับ
あのこれ lady ชักชักอ๋อ
ชักอ๋อชักชักโอเคคนหนึ่งกันคันนะคนที่แนวคำมัน
ด้วย
คนหนึ่งกันนะ คนนี้คนหนึ่งกัน คนนี้กัน คนนี้กันกินเนาะคันเดียวอ่ะ คันนี้เนาะจ้ะแค่กินเนาะฮะกินเนาะกินเนาะ กินเนาะกินเนาะกินเนาะกันนะคนไหนเนาะส่วนไหนกันคันเนาะ
แล้วคุณแป้งลองถามซิว่า ถ้าสมมติเขาไม่มีเงินถ้าคุณแป้งอยากไปเขาชอบไหม เราถามไหมครับ
ยังไม่ได้ถามให้เขาถามก่อน
ก็เดี๋ยวเขียนว่าเขียนว่า ก็เดี๋ยวเล่นง่ายนะวันนี้ ก็แกกันต้นกันเหมือนจะกินลูกชิ้นแล้วก็พูดอะไรกันก็จะสนานแล้ว
ถ้าไม่ใช่แม่เหล็กจริงเล่นไม่ได้เขาไม่ขึ้นผิด
ก็จุดเลย ก็ขึ้นกันวะก็ได้ขึ้นชื่อโอ้
คุณแป้งครับลองถามซิว่ามาเมืองไทยเขาชอบอาหารไทยเขาชอบทานอะไรครับ
ขยันให้ถาม
ขยันถาม
はい、食べ物大好きですか？ちょっと何
คนนี้วันที่ขันไหน
ไอ้รักขยันหันนะ
คนเหรอคนในจังหวัดเขาจริงบอกคนท่าอันนี้คนมานะครับก็จุกโลกเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าเกี่ยวกับโซ่
ไอ้บ้าหัน
อันนี้นะปลากระเป๋า
เขาว่าไงครับชอบทานอะไร
ชอบกินปลากระป๋องค่ะ
ปลากระเป๋า
ผัดกะเพรา
ปลากระเป๋าปลากระเป๋า
เปิดกับอะไรเปิดกับอะไรนะ
นี่เส้นนะครับคนเนื้อปลากระเป๋า
อ๋อข้าวมันไก่
อ๋อ
เดี๋ยวนะเป้าปลากระเป้าข้าวมันไก่ มันใกล้เคียงตรงไหนเลย
ของภาษาญี่ปุ่นมั้ย
คุณพิตาจังครับลองถามนักเตะญี่ปุ่นสิ ลองถามซิว่า ระหว่างหนังญี่ปุ่นกับหนังไทย มันมีความแตกต่างไง
ดี
คนนี้ คนนี้คนนี้นะคนนี้เรื่อง
ญี่ปุ่น
Thailand อ่า Japan
เชียร์แบ
คนนี้ใน Thailand อยู่ใน Thailand กิน State Thailand in
เคาะโต๊ะ
อินเสียกันเดินในคนนี้คนใน Japan อยู่ใน Japan อีกคนนึงคนนี้วันนี้คนนี้
เจแปน
Japan คนนี้คนนี้
เจแปน
อ๋อเวลาฉายหนังแล้วแผ่นดินไหวแล้วคุณแป้งคืออะไรฮะ
เมืองไทยเป็นจังหวะ
อ๋อเป็นจังหวะแล้วของญี่ปุ่น
ไม่เป็นจังหวะ
เอาละครับแล้ววันนี้ครับเรายังมีนะฮะนายกสมา คุณแป้งเราถามซิว่า
เดี๋ยว
นั่งก่อน นั่งก่อน
คนนี้ก็ฉันก็จะถามหลายคนคน
เห็นเป็นต่างชาติเขาเลยอยากรู้
เอาละครับและสุดท้ายนี้ฮะ
เขาเป็นพิธีกรเขามีสิทธิ์
เดี๋ยวเรามาดูซิว่า นายกสมาคมฟุตบอลนะฮะคุณสมยศมีความคิดเห็นยังไงครับคุณสมยศเชิญครับ
สำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ยผมก็ เตรียมอัดฉีดเต็มที่อยู่แล้ว
อัดฉีดเงินให้กับนักเตะ
ใครขับเข้ามากี่คันผมอัดฉีดให้ทุกคัน
อันนี้คุณหมายถึงอะไรฮะ
อ้าวผมเปิด car care อยู่ล้างอัดฉีดไง
เอ้า นี่ผมหมายถึง อัดฉีดนักฟุตบอลนะฮะอัดฉีดเงิน
ไอ้เรื่องนั้นผมไม่รู้เรื่อง ผมนี่เปิด car care แล้วก็ทำคาเฟ่
ฮะ
ผมสมยศนะฮะ
สมยศสมยศไหนครับ
สมยศสุดทางด่วน
เอาไม่ใช่ท่านสมยศ พุ่มพันธุ์ไม่ใช่
พุ่มพันธุ์มะม่วงไม่ใช่ ผมสมยศสุดทางด่วนครับ
ไอ้คุณสมยศครับลองถามญี่ปุ่นสิครับว่าระหว่างเสียงร้องไทยกับเสียงร้องญี่ปุ่นเขาชอบแบบไหนครับ
あの石を肌あいきのはあちのオラライボ
คนนี้ว่าคนนี้
แหมนี่ มาดเยอะซะด้วยนี่
คนนี้กันจังหวะกัน ผมไม่ได้เต้นเนี่ย ขยัน
ตอบ มึงก็ว่ามันไม่ได้หรอกเราก็ขยันตอบ
โอ้นี่นะเช่นน่ะคนนี้คนนี้นะคนนี้ จวนนี้ขนาด
ตรงนี้
คนนี้ก็ คนนี้นี่
เอาไปไหนเลยทิ้งเลย
แม่พอแจ๊ดหาเรื่องจะหนีปุ๊บก็รีบรั้งเขาเลยนะคะรู้เยอะจริงๆนะเราเนี่ยตะคอม
มึงจะเล่นเพื่ออะไรเนี่ย
คุณแป้งครับเอางี้ดีกว่า ผลงานการแสดงตอนนี้มีอะไรให้ติดตามบ้าง
ก็ตอนนี้มีละครเรื่องชิงรักลิศยาแล้วก็กำลังถ่ายทำละครเรื่องเงาอาถรรพ์
ตัวร้ายหรือตัวดี
ทั้งดีแล้วก็ร้ายค่ะ
เล่นได้ทุกบทบาท
เล่นร้ายตาเตอเนี่ยโอ้โห
ดุเลย
วันนี้สนุกไหมครับมาเล่นกับพวกน้องๆ
ค่ะสนุกดีค่ะก็พี่ๆทุกคนก็น่ารักพี่แจ๊ดพี่บอลพี่นุ้ยพี่ตั๊กแล้วก็โดยเฉพาะนักคอมที่แบบเหมือนดูในทีวีจะเป็นคนดุๆใช่ไหมแต่พอมาเจอตัวจริงก็คือแบบน่ารักมากสมกับที่เป็นเสาหลักของวงการบันเทิงเมืองไทย
นี่
เอาเฮ้ย
เอาอะไรอ่ะ
ไอ้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งก่อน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 
นิ่งก่อนนะคะอย่าขยับนะคะ
นิ่งก่อนอย่าขยับอย่าขยับ
ครู่นะคะแก้ไฟเลยค่ะ
นิดเดียว เอาแก้ไฟนู่นว่าดวงนู้นบ้าง
ไฟมาแล้วครับ
เอามายัง เอาคุยต่อ
นครเป็นถึงเสาหลักวงเว้ย อะไรอ่ะ
น้าทำอะไรอยู่นะ
อ้าวไฟติดแล้วเหรอ
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่แล้วถอดเสื้อผ้าไหมอ่ะ
ถอดเสื้อผ้าแล้วก็มองแป้งไปตลอดเลย
เผลอไฟดับแป๊บเดียวเป็นอย่างนี้แหละพี่ก้อง
นี่นะน้องเขาอุตส่าห์บอกว่าน้าเป็นถึงเสาหลักของวงการเนี่ยแล้วน้ามาแก้ผ้าเพื่ออะไร
อย่าถามกำลังจินตนา
จินตนาอ๋อร้านเสื้อไง